สวัสดีครับ วันนี้ผมไบร์ทจากร้าน Clear Vision นะครับ วันนี้จะมาดูกันว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีกรอบแว่นแบบไหนกันบ้าง เริ่มต้นเลยนะครับก็จะเป็นกรอบแว่นโซน แปดเก้าเก้า นะครับ อันนี้เพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยว่า แปดเก้าเก้า ของที่ร้านเนี่ยมีกรอบทรงแบบไหนกันบ้าง มีโลหะหรือเปล่า มีทรงหยดน้ำเกาหลีหรือเปล่า
หมูทอดเชียงไฮ้
ซึ่งเราก็มีครบนะครับผม
ทอดมันปลาไก่
แล้วจำนวนกรอบแว่น แปดเก้าเก้า เนี่ยไม่ได้มีแค่ตัว
ตามด้วยเฟรนช์ฟรายเมนูกลางวัน
สอง ตัวนะครับ มีเป็นห้าสิบหกสิบ ตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงกรอบพลาสติกนะครับ
เย็นกินอะไร
สีใสทรงเหลี่ยมทรงกลมหยดน้ำมีหมดเลยนะครับ
นึกนึกเอาไว้ แต่ตอนนี้ยังไง
โซนต่อไปนะครับจะเป็นโซนกรอบแว่นที่ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
มีพุงแล้วยังไงเดี๋ยวก็ออกกำลังกาย
นะครับ แว่นทุกตัวจะมีราคาติดกำกับเอาไว้ชัดเจนนะครับ
จะทำลายไขมันให้สลา
ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาราคาที่ติดเนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้เลยนะครับ
ยชาบูเป็นยังไง
หรือสามารถถามน้องๆพนักงานได้เลยนะครับว่าตัวนี้ลดแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ
ร้านก็อยู่ไม่ไกล เตรียมตัวเอาไว้เย็น
การเลือกแว่นที่ร้านเราเนี่ยจะสบายๆนะครับ
นี้
ถ้าเพื่อนๆต้องการให้น้องเข้าไปช่วย
และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
ก็สามารถแจ้งน้องได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการจะเดินชิลๆสบายๆลองแว่นก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ
ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดี ต่อใจ อยากจะกินให้หมด
กรอบแว่นที่เราเลือกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นเหลี่ยมแว่นกลมแว่นพลาสติกโลหะ
เลยแล้วเธอจะรักกันไหม หัวใจให้เธอทั้งหมด เลยให้เธอตลอดไป
ไทเทเนียมหรือเนื้ออะซิเตทนะครับ
อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุข
แว่นสีใส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวใสชมพูใสตามที่เพื่อนๆให้เห็นเลยนะครับว่า
ของฉันเห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อย
เราจะเก็บมาค่อนข้างครบทุกแบบ
ทั้งนั้นไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเฟรนช์ฟรายมันก็ยังไม่พออาจจะไม่หล่อเหมือนพระเอกละครแต่มีพุงอุ่นๆอยากจะหนุนนอน
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเข้ามารับรองว่า ถูกใจอย่างแน่นอนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแว่น clip-on นะครับ clip-on เนี่ยเป็นแว่นที่เราสามารถใส่เลนส์ข้างในเอาไว้ได้
อ้วนอยากให้เธอตอบสักคำเอ๊
แล้วเราเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับ เราสามารถหยิบตัวคลิปเนี่ยมาคลิปเข้าทับเข้าไปได้เลยครับ
อยากให้มาบอกรักกันถึงจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวัน
ค่อนข้างจะฟังก์ชันมากๆเลยนะครับ
ว่า ในวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริงๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองฉันบอกตรงๆไม่หลอกไม่ว่าจะเป็นไอตรงไอติมหรือว่าบิงซูนี่มันยิ่งดีถ้าเธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองวันนี้มันยังฟินเลยไม่ว่าจะเป็นขาหมูไปลองชิมดูเดี๋ยวพาไปกิน
แว่นทุกตัวของที่ร้านเนี่ยจะถูกกรองมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เลยทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะเวลาทำไมมาเลือกแว่นที่ร้านแล้วเนี่ย เลือกแค่ตัว สองตัวก็สามารถ หาแว่นที่เข้ากับหน้าได้แล้วนะครับ เพราะเราเลือกมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ทรงนี้จะเป็นทรงที่มาใหม่นะครับเอาใจสายวินเทจนะครับข้างหนึ่งเหลี่ยมข้างหนึ่งกลม เพื่อนๆมาลองเล่นได้เลยนะครับ แว่นส่วนใหญ่ของทางร้านนะครับ
ถึงอ้วนมันก็ไม่เป็นไรอยู่กันไปนานๆเดี๋ยวเธอก็ชินและที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
จะมาจากประเทศเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับ เลยทำให้ฟิตกับหน้าคนเอเชียมากๆเวลาใส่แล้วเนี่ย แว่นค่อนข้างที่จะอยู่ตัวครับไม่หลุดไม่ร่วงครับอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Jill Stuart นะครับ
ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดี ต่อ ใจ
ก็
อยากจะกินให้หมด
ฮิตมากๆเลยสำหรับสาวๆนะครับ แล้วก็
เลยแล้วเธอจะรักกันไหม
ยอดฮิตตลอดกาลคือ Bolong ครับผม
หัวใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไปอยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุข
ขายดีมากๆเลยนะครับตัว Bolong เนี่ย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแว่นเบาๆ วัสดุดีๆอย่าง Medical Grade นะครับทางร้านก็จะมีกรอบแว่นไอ
ของฉันเห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อย
ซี Berlin ไว้ด้วยนะครับผมสามารถเข้ามาลองกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบแว่นของทางร้านนะครับผมสวัสดีครับ
ทั้งนั้นไม่ได้กิน